สวัสดีครับผมบ่าวโจ YouTube Channel ครับเมื่อนี้สิมาเปิดราคาควายหน้าคอกของพ่อแดงเด้อครับเด้อ เราได้ควายมาใหม่ครับผม พ่อแดงควายงาม ตำบลหันนางามครับผมบ้านห้วยกวงทองตำบลหันนางาม อำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพู เดี๋ยวเราไปชมเด้อครับเดี๋ยวไปชมบรรยากาศน้ำกันเด้อครับเด้อเปิดหลายตัวอยู่ครับผม ไปครับผม ครับผม บรรยากาศ บรรยากาศ มองเลี้ยงควายแล้วครับผม นี่ครับผม เนาะก็จะไปสอบถามน้ำกันเนาะครับเนาะ นี่แหละครับผมเราไปสอบถามน้ำกันเลยครับผม สวัสดีครับพ่อแดงครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้มื้อนี้สิเปิด ควายหลายตัวป่ะครับผม
ครับผม
นี่นะครับตัวนี้ ควายแม่ลูกป่ะครับนี่
ครับแม่ลูก
แม่ลูกครับผม นี่นะครับเด้อ เดี๋ยวให้เบิ้งครับผม ควายตัวนี้ได้ลูกจากตัวแล้วครับ
ได้ลูก ตัวที่สองนี่แหละตัวน้อยๆนะตัวที่สอง
ตัวที่สองขาท้องติ
ครับ
ท้องว่างหรือว่ามีท้องเหรอ
ทับแล้วครับผสมแล้ว
ผสมกับตัวไหนครับผม
ผสมเบิ้มพันล้านครับผม
ผ่านรอบไป
ผ่านไปเหอะ
เพิ่งผสมแม่นบ่
อยู่ในใบอยู่ในใบบ่ท่านบ่ท่านได้ผ่านครับ
บ่ทันได้ผ่านบ่ทันได้ผ่านครับผมสูงเท่าไหร่ครับนี่
สูงร้อยสี่สิบเอ็ดครับ
ร้อยสี่สิบเอ็ดครับผม นี่ครับเบื้องหน้าเบื้องตาก่อนนะครับเด้อนี่ ตาแต้มแก้มจ้ำดีครับผม เบื้องครับผมตาแต้มแก้มจ้ำ ห้องคอ นี่ครับผม เล็บแข้งเล็บขาดี เบื้องหน้าเบื้องตาเด้อครับเด้อผู้ใดสนใจ นี่ครับผมอ่ะตัวนี้เป็นลูกไซส์บ่ครับนี่
ครับผม
เป็นลูกไซส์เด้อครับเด้อ นี่ครับผม ลูกซ้ายลูกซ้ายน้อยครับผม แม่นี่จะเปิดราคาเท่าไหร่ครับนี่
เปิดสองแสนสองครับ
สองแสนสองครับผม อ่างไงดีเลยครับเด้ออ่างไงเงาดีครับผม นี่แหละครับผู้ใดสนใจครับขอเบอร์โทรศัพท์ด้วยครับ
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
เจ็ดห้าแปด
เจ็ดห้าแปด
สามเจ็ดหนึ่งสี่
สามเจ็ดหนึ่งสี่ครับผม พ่อแดงเนาะครับเนาะนี่ครับผู้ใดสนใจกิ่งกลางด้วยครับเด้อเหงาอ่างไงดีครับผม ควายสูงร้อยสี่สิบเอ็ดไปดิ
ครับผม
นี่แหละครับผม กิ่งกลางสอบถามเราได้เด้อครับเด้อแม่ลูก ทับเบิ่มพันล้านบ่ทันได้ผ่านรอบเนาะ ครับผมเอาโอเคครับตัวต่อไปเลยครับผม เดี๋ยวไปชมตัวต่อไปนะครับเนาะนี่ครับผู้ใดสนใจนะครับเด้อ ลูกยังน้อยๆอยู่ครับผม
เอาตัวนั้นก่อน
นี่ครับผม
เอาครับ
นี่แหละครับผมอันนี้แม่ลูกเด้อครับเด้อ มาแรกนี่ แม่นี่ครับผมตาแต้มแก้มจ้ำดีเนาะครับเนาะ เป็นควายสายเลือดพัฒนาเด้อครับเด้อ เบื้องหน้าเบื้องตาตัวนี้ตัวผู้ตัวแม่ลูกมันเนี่ย
แม่ บอกแม่เบ็ด
เออตัวแม่ นี่ครับผม ได้ลูกตัวที่ใดละพ่อเนี่ยแดง
ตัวที่สามครับผม
ตัวที่สามเนาะครับเนาะ ในท้องนี่เด้มีท้องบ่
ไอ้ท้องเขาเจ้าว่าทับมาแล้วล่ะแต่ว่าผมก็ซื้อมาให้กัน
เราว่าทับมาแล้วเราก็ซื้อมาให้กันเนาะครับเนาะ บ่มั่นใจเนาะครับเนาะ
ครับผม
นี่แหละครับผม
ลูกมันใหญ่เติบแล้วที่ไม่ได้ทับหรอกวะ
ควายตัวนี้สูงเท่าไหร่เนี่ยความสูงสูงเท่าไหร่ครับ
ว่าตัวนี้สูงร้อยสามสิบเจ็ดครับ
ร้อยสามสิบเจ็ด ร้อยสามสิบเจ็ดแม่ลูกเนาะลูกแม่ ร้อยสามสิบเจ็ดครับแม่ลูกลูกแม่เด้อครับเด้อ นี่แหละครับผมเบิ้งบันท้ายเบิ้ง อัตลักษณ์ควายไทยชัดเจนนะครับบ่ว่าลูกบ่ว่าแม่ ลูกตัวที่
สาม
ลูกตัวที่สามครับผม ถ้าในท้องมีกับตัวที่สี่เนาะ
ครับ
นี่แหละครับเบิ้งหน้าเบิ้งตาหู้บ่ครับเลี้ยงง่ายบ่
โอ้ยหูอย่างไงครับคน
นี่แหละครับผมโคมนี่สิเปิดราคาเท่าไหร่เนาะ
ผมนี่สิเปิดแสนกับหาพันครับ
หนึ่งแสนกับห้าพัน ความสูงก็ร้อยสามสิบเจ็ดเนาะครับเนาะ
ครับผม
กิ่งกลางสอบถามเราได้ครับเอาเบอร์โทรศัพท์อีกเนี่ย
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
เจ็ดห้าแปด
เจ็ดห้าแปด
สามเจ็ดหนึ่งสี่
สามเจ็ดหนึ่งสี่ราคาหนึ่งแสนห้าพันบาท
ยาวดีโคตรกล้วย
โอเคครับผมมาเบิ้งตัวแท้ได้ป่ะเนี่ย
ได้เลยครับได้เลยได้เลยมาเบิ่งตัวแท้เลย
ครับมาเบิ้งตัวแท้ได้เลยนะครับเด้อตาแต้มแก้มจ้ำอัตลักษณ์ควายไทยชัดเจน ถ้ายืน สง่างามดีครับผม ผู้ใดมักสไตล์นี้ครับผมโทรกิ่งกลางสอบถามเราได้เลยครับเด้อ โอเคครับผมเดี๋ยวไปตัวต่อไปเลยครับ
ครับ
พุ่นครับผม
เขาเอาใบเอาใบอันเก้าเจริญมาให้นะถึงสง่า
นี่แหละครับผม ตัวนี้กะ เบิ้งนะครับเด้อโอ้ท้องใหญ่คักเด้อครับเด้อ เนี่ย เบิ้งบันไทย ใหญ่
คุณเมลใช้ค่อยกินเขาเดี๋ยว มารับค่อยออกจากเขา
สอนนะครับเด้อมันยาวดีดีครับผมคุย นี่ครับผม
เดี๋ยว
คอใหญ่ดีคอตันดี
แม่มั้ง
นี่แหละครับผมเบิ้งหน้าตาเด้อครับเด้อ หน้าตาครับผมตาแต้มก็มีอยู่ครับ ตาแต้มแก้มจ้ำเบิ้งเอาเด้อครับเด้อ ขอไงดีนะครับเนาะขอตันดี ยาวดีนะครับควายแม่นี่ดึงไอ้พวกนั้นย้ำอีกดิ ย้ำอีกดิเออพอละ อืม อันนี้ลูกบ่ครับนี่
ครับแต่ละลูกอะ
ลูกนี่พัดยังนี่นี่โก
เออลูกเนี่ยของจับ
ของจับ
ครับ
ว่ามันชาบเด้อครับจับ นี่แหละครับผมเบื้องหน้าเบื้องตาเด้อครับเด้อ เบื้องหน้าเบื้องตานะครับเนาะเบื้องบันไทย หน้าตาดีครับผม ควายตัวนี้ท้องได้จากเดือนแล้วครับนี่
ห้องครบกำหนดออกเลยเด้กำหนดคลอดแล้วเด้
เอาคลอดแล้วหรือ
ครับกำหนดคลอดแล้ว
โอ้เบิ่งเบิ่งเบิ่งครับนี่ลูกสาวเด้อครับนี่
นี่ครับครับ
ลูกสาวเป็นเป็นจับวะติ
ครับ
หรือเป็นกัดเป็นจับ
เป็นจับ
เบื้องหน้าเบื้องตาเด้อครับผู้ใดสนใจครับผม
เชื่อง
เชื่องเลี้ยงง่าย นี่แหละครับผมแม่ลูกคู่นี้ ท้องหยังครับในท้องเนี่ย
ห้องเก้าเจริญครับ
ก้าวเจริญมีใบบอ
มีใบไม่หลอดเรียบร้อยครบ
อย่าว่าของปลอมเด้อ
ครับผม
รับประกันของแท้ป่ะเนี่ย
ของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
นี่แหละครับผมก้าวเจริญ
กำหนดคลอดวันที่สิบสี่ที่ผ่านมา
หันหน้ามาดูลูกเออ
เดี๋ยวนี้ยังไม่ทันถึงสิบ
นี่แหละครับผม
สิบเอ็ดเดือนโอ้สิบเอ็ดเออสิบเอ็ดเดือนใช่ไหมมันก็เลย
นี่ครับ มือทับเด้อครับแต่ว่ามันไก่มาและล่ะเพิ่นไล่สิบเดือนเนาะ ควายมาแต่ใส่เบิ่งเอาดีๆเด้อครับควายแม่นี่ นี่ครับหลอดแดงๆครับผม
ไปพร้อมลูกสาว
อืมอันนี้แม่ลูกลูกแม่เด้อครับเด้อ ใบแท้มันบ่ครับนี่
ใบแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
นี่นะครับใบแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์รับประกันคุณภาพเลย นี่นะครับผมโคมนี่สิเปิดราคาเท่าไหร่ครับ
เปิดสองแสนสามครับผม
สองแสนสามหมื่น
ครับผม
นี่นะครับผมสองแสนสามหมื่นครบกำหนดคลอดแล้วเนาะ
ครับ
ควายตัวนี้สูงเท่าไหร่ครับนี่
สูงร้อยสามสิบเจ็ดครับผม
ร้อยสามสิบเจ็ดเนาะ สองแสนสามเด้อครับเด้อทับเก้าเจริญ พื้นพื้นที่นาเรามันผสมกันนะครับเนาะมันก็เลยยืนสูงต่ำๆเนี่ยเดี๋ยวลงมาข้างล่างก่อน เบื้องบันไทยเด้อครับเด้อทับเก้าเจริญ มีใบมีหลอดพร้อมรับรองทุกอย่าง อืมนี่ครับผม เออเบื้องท่านี่สงคืออยู่ครับเนี่ย เก้าเจริญ สองแสนสามครับผม ใบกับใบแท้หลอดกับหลอดแท้รับประกันคุณภาพด้วยครับเด้อ นี่นะครับกัดกัด
จับ
โอจับเถอะครับผม นี่แหละครับผมแม่นี่เป็นสายใดเนี่ย
แม่เป็นสายอุทัย
สายอุทัย สายอุทัยเด้อครับเด้อสองแสนสามหมื่นบาท ต่อรองได้บ่ครับ
ต่อรองได้ครับผม
ลดได้อยู่ครับเด้อ
แต่ว่าลูกนี่ได้ปีนึงไอ้ถ่วมแม่แล้ว
ลูกได้ปีหนึงนะครับผม
สูงก็แม่แล้ว
นี่นะครับผม ผู้ใดมักแยกบ่
ไม่แยกหรอกครับผมไปน้ำกัน
เออ บ่แยกเด้อครับเด้อ
อันนี้ใบของตัวนี้
ตัวตัวนั้นทับเบิ่มพระลานมันบ่ที่ว่าตัวแรกน่ะเออนี่เด้อใบ นี่นะครับผม ทับโดยหมอสุวิทย์ฟาร์มบ้านจอมทอง
ครับ
รับประกันคุณภาพครับ หมอคนนี้ ของแท้ของแท้
ของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม นี่นะครับผม มีอีกบ่ครับ เปิดอีกบ่หรือว่าแล้ว
พอแล้วครับมีเท่านี้ละ
นี่แหละครับเด้อบรรยากาศครับผม ผู้ใดสนใจก็กิ้งกลางมาหาเราได้ครับผม ขอเบอร์โทรศัพท์อีกนะครับ บัตรสุดท้าย
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
เจ็ดห้าแปด
เจ็ดห้าแปด
สามเจ็ดหนึ่งสี่
สามเจ็ดหนึ่งสี่ พ่อแดงบ้านห้วยกวงท้องนะครับเนาะ ข้าท่านก็เท่านี้แหละครับผม สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
กดกระดิ่งกด subscribe กดติดตามให้บ่าวโจนี้นะครับเด้อสิหาคลิปใหม่ๆมาให้ เอฟ ซี หรือแฟนคลับได้ติดตามครับผมผู้ใดสนใจ ไว้จังเด็กก็กิ้งกลางมาสอบถามได้เด้อครับเด้อ สวัสดีครับ